Ô mọi người ơi mọi người ơi mọi không ơi mọi người ơi mọi người อาจารย์มีแค่บงกลมซิบซองกองไปเีงน้ำย สวยจเนาตนปาปาน้ำหนามันมีแต่ตุ่น่านะตมเปรศีสระบุรีตุอยถู่ยตุแก้วมีตู่เป้ามีตุ่มมาตุ่ยไม่ทู่เจ้าเลยอาอาอาเมตสันนะในการไปเอาที่บ้เลยน้ำราการไม่รอนราการนทุกทีรายการ ขื่ออะไรเว็บนี้อะเขามองตใจน้บาที่สวยตรงไหนกูว่าจากเครื่องอะไร้างบางคนเลือนเฟซบุ uh, ๊กหลายนเห็นก <IS mus incom> um> ันในเฟซบุ๊กเ้าถโพสต์ไปเฟซบ o ๊กวัดห้องอะคนมาตกใจหลายๆอะปีชันธ์ซ้ำหาให้ได้ด้วยก็ตุคนเด้ออะคนในบูมีเงินใส่ซ้ำวัดสหัสใหไได้ด้วยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีอใสปที่คูเซอ พ่อ่าใดีมีแห้งห้โรคร้าเป็นอยบางไพวกมันนอนลามกระดายทั่วทัันอะไรบินือเที่ยาอะไรัแสนแปนมือไปแก้วมัรโศกหัวใะมัพาบ้านหายจะมัาใ้มีต่ควสคมเจริญ วกางนต่างซื้ออะไรถึงเป็นคนแร่ซื้อเงินแต่ตัางการงเขาครือย่างนัก็ดี่ตับดบริการวัดนาวุฒิภูเขาทองนี่ไปก้าวไปตาพระพาวสีสวัสดิ์เป็นตั้งเป่น,นต,ตั้งตุ้งตนกร็จก็ื้อออย่างน,น,น,นี้สัาส่สสา สมัยเสียเสี่สได้ความแก่ยูระคุณานุทาสนัาตลอนาลองาษีโบเกนปีเด็กน้องคนน้องภาษีไรเห็นมาข้าวของตกใจมากทำไมกบวาจึงทำริงมากอาวันอนเอวรูปสุบรณ์ม่กบาจมาหลายมา่ ้อเป้มาามาแล้วต้มา่งที่ด้ดเไปย่างลวันนี้ะทานบิดะทานนะเรียมเียเอาปลาสลิดเอาเขาปนได้บสนารราเนี่ยหมเแขกตั่ามาถวายขอสิ ต้งพาปาสีอาปารย์พีนะครับค่านไันพวกเรามีสูตรปิมาณการไปออกก๊าสูตรกระโชกเสียก่อนโซเคนขอบเขเวียนาทปี่าอะไรี้แต่ก็สูตรคนเดินเดินกระโชอระเชก่ายวอันนี้กระโโล่ขอบใจทาน

ปีนเราะเียดีเป็นอีทุกปีเเข้อเข็น้แต่ว่าซค้สนัเข็นังไซยันไ้ล่าไ้พันามหน้าอสอั้าอยกสบปนวรบตวาร์ดทั้งสีัดตัวไป ตาหลังจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เส่บัดกับารแล้วตะเคียมหักฟอนจากน้ำทอดจะอาบัตรให้น้ำบายสั้นการราหักฟอนเลย

ปีเก่านั่นแหละเมื่อนี้ก็คือมือว่านมือเว้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปีสมมุติแต่ว่าเมื่อเวลาันผ่านไปคนเฮามีความเขาจะแลกแกสลาขึ้นไป คืลงก้นดีใจครับปีใหม่นะ่ย h ปีนี้ e ่ y สวัสดีปีใหม่ตาบด้บอกว่าเขาขึ้นอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าคันบอกว่าเขาขึ้นอีกแล้วเนี่ยมันรู้สึกโมซึ้งใจมันบอกพญ่จนสันแมนต่อแต่ว่าเข่าขึ้นอีกแล้วมพนาะดีใจประใดต่ว่านั่นคือความจริงเ <c oughs> วลาผ่านไปคือเขาเข้าขึ้นอายุห้าลายขึ้น ชีวิตเท่าเรือหน่อยลงความจริงคือชีวิตเท่าเรือหน่อยลงหน่อยลงหน่อยลงสุกเถื่อที่เวลามัผ่านไปเพราะฉะนั้น่นบอกว่าปีหม่แล้วอันได้าการะต่ามอยาประมาทบ่ให้ประมาทได้ยังบ่ให้ประมาทได้บุญบุญศนมีโอกาสได้ให้บุญเฮ็ดเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็เฮ็ดน,นะเพระาะว่าบุญยู่ไสเอาประเภทบุญวะรอก็ได้ ยุ่งมองได้ก็ไปเป็นยังเพราะว่าการฮ็ดบุญเป็นการสร้างสมบุญเป็นการคัดเก่าที่เลสเจ้าของคัดเก่าที่เละตระมัดเจ้าของอายุในบุญในกุศลบ่ประมาทในไหวอยาคิดว่าเจ้าของก็ท่านเป็นยังเจ้าของยังนมยังแห่นอยู่เจ้าของยังเล็กน้อยอยู่ให้ผู้เท่าก็เ่นเฮ็ดเรื่องบุญเด็กน้อยก็ต้องไปให้กับเพราะว่ายัง เหลือเวลาอีกหลายจะไปฮ็ดจงสันบ่ได้เพราะว่าความตายก็มีคิวนะบ่ได้เข้าคิวเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเฮามีเวลาไม่โอกาสก็ได้เห็ดมาให้บุญให้กุศลือจัง้อนี้เขามีโอกาสด้มาให้บุญตอนรับปีหม่ทีวัดเล่าพุทธภูมอทองก็ตั้งจใจใ็ดบุญเต็มที่านโยมบางคนก็เป็นเจ้าภาพต้นมหาป่าเป็นเจ้าภาพกองบุญเป็นเจ้าภาพาภาพาใจ ทั้งมาทำมุ่นคือยุดมุ่งหมายว่าเฮ็ุบุญสร้างสมบุญสร้างสมกุศลเอาไว้ปารลบเจ้าของคือเฮ็ุบุญเจ้าของปางลพระพุทธศาสนาคือซอยอุปธรรมบ์บำรุ่วัดเพราะว่าวัดสิอยู่ได้ก็ย้น่อนว่ามีญาติโยมมาอุปธรรมบ์บำรุงอาทิ์ตอไปก็เป็นคิวของวัดเออวงนะเพราะฉะนั้นญาติโยมสุกุัสุกคนที่ มีโอกาสมีเวลาัลบไปสั่งสมกันบุญกนกิีกมีวาตินวัดของญาตานจอยญาตานพระพูากตามิิยาพุ่นเก็บบุญกองเขาก็เป็ปนบุญอีกคือกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีเวลามีโอกาสกายยาคอยเวลาให้ฟ้าให้ถิมไปโดยค้าะโะโยชน์คนบอกว่าคโนโบมาอุปจกักขายาไห้มือนึ่งมือหนึ่ง มันเสียปอยโดยที่บรได้เฮ็ดเฮ็ดบุศลเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็เฮ็บดบร้เฮ็ดท่านก็ให้หกสสักษาศีลบรได้ณหกสสักษาศีลก็จะเลื่อนเาว่าหน้าคุณองค์มโนบอกว่า,วาอ้ก็หน่อยบรได้ไปวัดคือที่หักษาศีลได้คนบอกว่าศีลบรได้อยูก่กัาบพระธรรมะบรได้อยูก่กับวัดศีลบรได้อยู่กับพระหมายก็ว่าโมเมนต์ว่าเจ้าว่าไปขอศีลกับพระหรือเจ้าบ่าไมีศีลินโมเมนต์เนี้ ถ้าเขารักษาศีลถาโดยที่มีเจตนางดเว้นจากบาปข้งหาที่มันวาไว้นะก็ถือว่าเป็นคนมีศีนถ้ามาบริวที่วัดก็ยังเอ้าคอยพูดซันเอนคนเขาวัดก็มิเป็นคนไม่ทำมาเหมือนคนขอขอบวเขาวัดก็ไม่ธรรมะหรอกโกเมนถ้ามาคือการอบร,รมจิตใจเจ้าของไห้หางไห้ไก่จากกระบายมุก้ไข่หางไห้ไก่จากกิเลสเราะฉะนั้นเมื่อเขามีเวลามีโอกาสอาศัยซื้อ อาสายวัดนี่แหละเป็นสถานที่ฝึกหัดพัดเก่าพัฒนาจิตใจเพราะฉะนั้นก็ให้ญาติโยมบอกตอนญาติโยมทุกคนได้ยินดีได้มีความสื่นสมยินดีในบุศลในบุญด,ดีเอา้เิงเอาจริอนี้แล้วก็ะจะได้เห็นต่อไปในอนาคตฝากไว้ว่าปีใหม่แล้วให้พิจารณาเรื่องศัทธาความเหรินในพรัตนาไต่ความเหรินในบุญกุศล ศีลการรักษาศีลการรักษากา,กา,ายว่าจาขอเข้าให้มันเหียบพ้อยจากข้าเพื่อการเสียสลระเสียสลระอย่างเสียสลระวัตถุสิ่งของเสียสลระควาอสุขควาอสบายส่วนตนเพื่ปอประโยชน์ส่วนร่วมและการให้จเจริญปัญญาทั้งสี่อย่างเนี่ยศรัทธาศีลจาก,กาปัญญาเพ่นบอกว่ารักษาเฮาทั้งในปัจจุบันแล่กระท้งในอนาคตจนกว่าเขาจะถึงวันนิพพาน เท้าปัตนาพันิยพ์เนี่ยซีขอีดีห้มีคือมีศรัทธามีศีลมีจาคามีปัญญาซ้ำนี้เทาก็ถือว่ารักษาเจ้าของรักษาตนให้รอดพ้นจากกระบายให้รอดพ้นจากความบ่ดีทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเมื่อนี้